สวัสดีค่ะทุกคน Essie จากช่อง The Siamese นะคะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วกับปี 2020 2563 สะบักสะบอมกันเลยทีเดียวแหละ Happy New Year นะคะทุกคนเริ่มต้นใหม่เนาะอาจจะมาช้าหน่อยแต่มาอยู่นะจ๊ะ ทันอยู่นะจ๊ะ ยังมกราอยู่เลย เอสก็จะมาบอกทุกคนว่าเอสจะเริ่มทำ weekly vlog ในปีนี้งี้เอสสนใจที่จะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่าหนึ่งเป็นการสร้างวินัยให้ตัวเอง อยากที่จะทำการ document ชีวิตตัวเอง 1 ปี ตั้งแต่เริ่มก่อนที่จะย้ายไปเตรียมอะไร ตลอดระยะเวลา1ปีของการเป็น immigrant หน้าใหม่ของสวีเดน อย่าได้เน้นหาสาระในวิดีโอ vlogging style ของเอสนะคะ ใครรอดูคลิปที่จะลงต่อๆไปแล้วรู้สึกว่า โอเค ถูกจริตนะเคมีตรงก็ subscribe ไว้นะคะ วันจันทร์6โมงเย็นเวลาไทยค่ะ
มีนัดหมอตอนประมาณบ่าย 3เกือบลืม Say hi to my vlog. Something. แล้วก็พะวงว่าไม่ได้กดตังมาแล้วก็มีอยู่เท่าไหร่มีอยู่100เดียว เรามาหลุดนี่เราโอ้ถึงคิวแล้วนี่เดี๋ยวโทรกลับ
ปิดเสียงด้วย
ไม่อยากดูสภาพเลยอะ แล้วบอกว่าจะเป็นรูเป็นรู
ตัวเดียว
ใช่ใช่
เอา
Vlog my vlog เดี๋ยว ขอนัดเช็ครีเทนเนอร์ด้วยได้ไหมคะ
ได้จ้า
เสร็จแล้วทุกคนค่าจัดหินปูนอะไรวะ
ค่าขูด
ค่าขูดหินปูน 900 บาท ใช้สิทธิประกันสังคมปีนี้ ปีหน้ามกราใช้อะไรอีก ไว้อะไรแก่ เสียงถนน เดี๋ยวไป
ไว้อะไรแก่เอส
อย่ามาเอสซีไม่เอา อยู่เซนมาหาของกิน
ส่วนเราไม่ได้พก เสียงมานะคะ เนื่องจากปวดฟันนะคะ โอเค อันนี้เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ แล้วก็เครื่องเคียงเยอะมากมายทีเดียว พิกัดก็จะอยู่ที่ Central Food Hall
กระดูกอ่อนต้มเรามาไกกะค่ะกลัวมากเลยกลัวน้ำแกงฉูดในจานของไอ้กะ นี่กะกินจะหมดแล้วเพราะว่ากะหิวมาก
อร่อยมาก เพราะว่าหิวมากค่ะ
ไปกินตีมแล้วก็เดี๋ยวก็มีกินชาบูต่อวันๆไม่ทำอะไรแล้วกิน
Here we go. เออซื้ออันนี้3ใบ3สีเงี้ยได้ไหมอันนี้สีนี้สวยธนา นี่น่ารักมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ795อ๋อลบ 80% 159เองใช่เหรอ ใช่เหรอ นี่ช้างสีเหลืองน่ารักจังเลย นี่เดี๋ยวเอสไว้จะเอา กระเป๋าใส่เหรียญนะนี่ อ่ะสรุปเราเป็นเจ้าแรกที่มาเหรอ
ฮัลโหล
ภาษาไทย
เราก็พูดไม่ได้แล้วจ้า
พูดไทยได้เด้อ
ไปดู before after ก็จะแบบว่าเฮ้ยคนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่หรอกเราก็จะใส่ไม่ใส่รูป before ไง นี่คือทุกสิ่งอย่างนะณตอนนี้เราโฟกัสที่ตอนนี้แล้วกัน
แสดงว่าเศรษฐกิจดีใช่ไหมตัวกลม
เศรษฐกิจดีตัวกลม
มันมีอันนี้ที่แบบยำอะไร
นี่คืออะไร
แฮม
อุ้ยอันนี้อะไร
กินกล้องกันไปเลยนะ
บรอ
ใช่
เราเห็นแล้วเราก็ไปดูพี่ก๊อฟไปจ่ายตังค์
ทำไมนี่ไม่หยิบผักเหรอ
เอาปะไม่อยากไม่อยากกินอะ
ไม่อยากกินผัก
ใช่
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ใกล้100แล้วอีก10 โล
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
โอ้ย เดี๋ยวคนตกใจ มุมกล้อง
มันสวยๆสิ
ไม่เป็นไรหรอกเราสวยกันอยู่แล้วไง
น้ำจิ้ม
บอกว่าอันเดียว
เอาไม่เอาที
ไอ้นั่น
ทุกคน say hi to my camera first. Say hi. สวัสดีค่ะ จะถือแบบไหนก็แล้วแต่
ไม่เป็นนะถ่ายไม่ค่อย
อย่าทำตกลงไปในหม้อน้ำซุปนะผลไม่หมดที
อะไรมาเจ๊
ถือยังไงวะเนี่ยเรากดตรงไหนอะ
กดแล้วมันเป็นวิดีโอ
จบแล้วจบเลย
จบแล้วจบเลยคืนเลย
พี่ก๊อฟไปถ่าย
ให้พี่ก๊อฟถ่ายให้ได้ไหม ให้พี่ก๊อฟถ่ายดีกว่า
ให้พี่ก๊อฟถือก็ได้
พี่ก๊อฟขาถือให้หน่อย
ทุกคนเอสได้รับเมลว่า การ์ดมาถึงไทย ได้ติดต่อให้เอเจนต์ไปรับแทนเพราะว่าไม่สะดวกนะคะ
ส่งไปรษณีย์ไปให้เอเจนต์ละเดี๋ยวรอเอเจนต์รับแล้วก็จะได้รับการ์ดให้เรานะคะ
เดี๋ยววันนี้จะมี plan ไป Super Cheap นะคะ บ้านในจุภูเก็ตใช่ไหมแล้วภูเก็ตมันมีแบบ เขาเรียก Amazing Super Cheap เป็น Cheap Store นะคะ ห้างขายอะไรห้างสรรพสินค้าราคาถูกอะไรประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวไปขอ ไปกินกาแฟก่อนเพื่อแบบทำงาน ควงเวรเหนื่อยมากเพลียมาก ทำไมไม่มีน้ำจิ้ม
โมดหญิง
จะพูดว่าแดดร้อนมากเลยนี่คือแดดภูเก็ต
ถึง Supercheap แล้วค่ะทุกคน แล้วก็เอสเองก็ขับเลย ฉันขับเลยป้าย แล้วฉันก็ขับเลยทางเข้ามาถึงทางออกแล้ว จะย้อนศรเข้าทางออกก็ไม่ได้ กลายเป็นว่าก็เลยต้องย้อนศรไปที่ทางเข้า แล้วก็รถโพท้องอ่ะมาพอดีเขาก็จะจอด เนี่ยนะ เหตุผลของการไม่ควรย้อนศรคือมันจะเป็นภาระของชีวิตคนอื่นเขา ส่วนซานา
นั่นแหละไม่ได้บอกว่าจะเจอที่ไหนนะคะ ก็เลยขับไปที่ยิมของนางค่ะแล้วก็วนนะคะ
แล้วก็
ใช้ GPS
อ้
ดีที่ไม่มั่วค่ะ
อมโลกนะเนี่ย ดีนะ GPS เชื่อถือได้รอบเนี้ย อันนี้เป็นการมา Supercheap ในรอบ ไม่รู้อ่ะ5 ปีได้มั้ง ซานามาบ่อยไหมเออแต่เราเพิ่งมากับซานาที่ซานามาซื้อตู้เย็นปะ
ไม่ได้มา
จริงเหรอ อันนี้ฝากกระเป๋าไว้แต่ว่ายังไม่เข้าได้ไหมเอ่ยซื้อของได้ใช่ไหมคะแบบเนี่ยดูก่อนเมื่อกี้
โอ้ยหนังสือไปเลย
ยังเป็นระบบ manual นะคะต้องฝากกระเป๋า อะ ไม่แล้วมันจะมีข้าวข้างในไหมอ่ะ
ใช้โทรศัพท์ของเอส
ได้ใช้ได้ มันคือ store ไหมเออ มันเหมือนเป็น cheap store นะคะ โดยปกติก็จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าแหละที่มาซื้อ ซึ่งเราแค่จะมาดูคลังยาเฉยๆ เมื่อกี้บอกเขาว่ายังไม่ได้ซื้ออะไรค่ะ แล้วก็เดินออกมากลัวเขาจะตรวจเด้อ20 บาทค่ะ
ได้จ้ะ เอา20 บาทปวดอย่างเดียวนะ ไม่รวมเลย เอารวมเลยนะ ค่ะ
อย่างละชิ้นเหรอ เออ ลงมา20เหรอพอเหรอ
อ๋อ
ไม่อยากกินหวาน จริงเหรอ อันไหนอร่อยล่ะ มารอซื้อชาเด้อแล้วก็มันก็
Brown sugar
ดูความชูชีพเดี๋ยวดูความเหลืองอร่าม ก็แบบซื้อของเสร็จแล้วก็ไม่มีที่นั่งกิน
ดูนะคะ เป็นคนซื้อของค่ะวันนี้ค่ะ
น้องๆที่ทำงานบอกว่าอร่อยมาก แต่ว่ายังไม่เคยลอง <laughs> แล้วมันไม่ได้โฟกัสชาไว้เฮ้ย ได้อยู่ พูดอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเพลงดังมาก คนที่บอกว่าโสดจริง ๆ เนี่ยโกหกจริงๆมันเป็นแผนกยาที่ขายเหมือนเครื่องสำอางด้วยมั้ง เออ เข้ามาก็จะมีเครื่องสำอางก่อน บลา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 แล้วก็จะเป็นโซนยาอยู่ในโถงตรงโน้น แล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ติดมาใน vlog เราเสมอ
อืม
ก็ขายทั้งแพ็ค
ใช่
ตามหาน้ำมันมวยต่อ ได้แค่ยาลมยาดมยาหม่อง <laughs> วิถีชีวิตของคนแก่นะคะ แล้วก็สนาได้เป็น ครีมทาลบรอย วิถีชีวิตคนแก่เช่นกัน
พานอย่างเงี้ยไว้ไหว้ครูอย่างเงี้ยเหรอ แบบนี้ด้วยเหรอ
นี่ทำเค้กถ้วยเท่านี้ก็ได้นะ ขาย10 บาท5
ใช่สนาต้องทำแล้วแหละ
บาท ไม่ทันแล้ว
ก็ขายของแบบนี้ด้วยนะที่เหมือนเป็นรถเขาเรียกอะไรอะรถพุ่มพวงไหมหรือรถอะไรอะที่เขา เอาไปขายเป็นห่อๆนึกถึงสมัยวัยรุ่นใน ตอนเด็กๆตลากแหละ อุ้ยนี่คืออะไร นี่เมื่อก่อนนะแม่ทำขนมใช่ไหมแล้วแม่ก็จะซื้อเป็นถุงใหญ่ๆนะแล้วเนี่ยก็ชอบไปแอบมากินน้ำตาลกรวด
อะไรนะ น้ำตาล
ข้าวเกรียบปัตตานีบ้านสนาเอง นี่เป็นธุรกิจส่วนตัวของเพื่อนเรา
นะ
เขาขายต้นไม้ด้วย นี่ ตอนนี้ทั้งหมดจะเป็นโซนผลไม้ขายสูงหน่อยเพราะว่ามันกว้างมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู่น นู่น เห็นว่าน่าจะขายเบเกอรี่มั้ง หมุนเองไม่มีใครหมุนหมุนเอง แล้วเขาก็เห็นว่าเป็นคนบ้าหรือเปล่าวะ เรียบร้อยกับการพามาเที่ยว Super Cheap ที่ไม่ได้สาระใดๆทั้งนั้นเลย สรุปก็คือมาซื้อแค่ยาลมยาดมยาหม่องเด้อกลับถึงบ้านแล้วไปรษณีย์มาส่งแล้วนะคะทุกคน จริงๆอ่ะพี่เอเจนต์เขาแกะซองให้นะ เพื่อถ่ายให้ดูว่าเราได้แล้วใช่ไหมลืมถ่ายรูป ไม่เป็นไร โอเค เราฉีกซองเรียบร้อยละ พาสปอร์ตของเรา of course แล้วก็ได้บัตรแล้ว บัตร Uppehållstillstånd แบบใหม่คือแบบ คือสวยมาก ให้ดูไม่ได้อะทุกคน วันนี้คลิปนี้ก็อาจจะมีแค่นี้นะคะ บวกบวกรวมๆกันนะ เพราะว่าเอสไม่ได้ถ่ายมาช่วงแรกๆนะคะสำหรับใครที่ชอบติดตามคลิปวิดีโอสไตล์ vlogging หรือ lifestyle vlogging ติดตามชมกันได้ แล้วก็อาจจะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ในช่วงนี้เพราะจะอยู่ไทยอีกประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ได้ทุกสัปดาห์ตอนอยู่สวีเดนจะได้ดูอะไรใหม่ๆกันนะคะสำหรับวันนี้ทุกคน have a nice day โชคดีมีความสุขแล้วเจอกัน next episode นะคะ สวัสดีค่ะ